เซตนี้จบงานไวตอบโจทย์อู่เต็มๆ อันนี้ก็คือเป็นไฟฉายก็ถือว่าส่องสว่างได้ดี งานซ่อมงานอะไรส่องได้ไกลด้วยเนี่ยแจ๋วเลยครับ สว่างนะครับ สว่างดี เวลาทำงานที่มืดใช้ง่าย ถือว่าสะดวกสบายอะครับ ใช้ดี ขอลองบล็อกหน่อย โอ้โหบล็อกตัวนี้ 850 นิวตัน ยิงน็อตฝาสูบ10 ล้อออก ถือว่าผ่านใช้ได้เลยครับ ตรงนี้เป็นน็อตตำแหน่งที่สำคัญนะ ออกนะ ถือว่าผ่านนะ มันก็ได้อยู่
ยังมีลูกบล็อกให้มาด้วย
โอ้แถมยังมีลูกบล็อกให้อีก 10 ลูกเลย ลูกบล็อก เซตนี้ซื้อไปคุ้มเลยครับ มีทั้งบล็อก มีทั้งไฟฉาย แล้วก็ชุดบล็อกให้ครบดี ราคา 7,690 สนใจสั่งซื้อได้เลยนะครับ ช่างนะการันตี